ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาพบกับผม Zemicolon ใน PUBG Mobile กันอีกแล้วนะครับ มาตามคำเรียกร้องของทุกคนนะ ซึ่งไม่รู้ว่าใครเรียกร้อง มันน่าจะมีสักคนหนึ่งที่เรียกร้องให้ไป <laughs> ไม่ได้เรียกร้องให้มา เรียกร้องให้ไป วันนี้เนี่ยเราจะมาตามหาคู่หูสุดโหดของเรานะครับนั่นคือเจ้า Pownin นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคู่หูสุดโหดของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างไป โอเค อย่างแรกครับเราต้อง เปิดไมค์คุยกับ Pownin ครับ หรือว่าจะใช้แชทคำสั่งก็ได้ แต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะว่า Pownin เนี่ย ฟังแต่ภาษาอังกฤษรู้เรื่อง ก็คือ เขาโคอินเตอร์นั่นเอง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปิดไมค์ ในทีมเพื่อที่จะคุยกับ Pownin อีก3 นาทีครับ ไม่นานไม่นาน เฮ้ย Pownin กำลังมา นี่ไง โอ้โห แล้วทางที่เราจะไปพอดีเลย แล้วอยู่โอ้โห อยู่ใกล้โพด้วย ไม่เป็นไรเพื่อน ฉันมาแล้วคู่หู ฉันมารับนายแล้วยังไงล่ะแล้วทำไม smoke มันเลยไปตรงนั้นล่ะ พูดคุย ครับ
Want to learn some ninja arts?
จ้างเลย
Give me 10 cans of sardines,
มาอยู่กับฉัน
and I'll think of taking you on as my student.
วิชานินจาของนายนะเป็นประโยชน์ต่อฉันแน่นอนไม่ต้องห่วง คู่หู เรียบร้อยโยนปลากิน รับไปทูน่า เรียบร้อย มับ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 เก่งมาก โหโคตรเก่ง เมื่อไหร่ cutscene จะเสร็จ เรียบร้อย เรามีคู่หูแล้ว
หูตัวฉันอีกคนนึง
อ่ะ ทีนี้เราทำอ่ะ
Are you speaking English? I didn't get that at all.
โอเค เขาบอกให้เราพูดภาษาอังกฤษครับ เขาไม่เข้าใจ ทีนี้เนี่ยเราจะมาลองสั่ง Pownin
You can communicate with me by text, voice chat, or quick commands.
อ่ะเข้าใจแล้วพาวนิน
I like making friends.
Pownin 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 what's about 1 plus 1 Pownin I need ammo. Pownin I need 5.56 ammo หรือสำเนียงผมไม่ได้วะ Take cover Pownin Pownin cover me cover me Pownin พะ
Let's go!
เขาพูดอะไรไหมอ่ะเนี่ยลองรวมทีม
Form up on me.
เออ ถ้า for up on me มาว่ะ แต่ว่า มีแค่เนี้ย มัน อ่ะ
Search for vehicles.
Search for vehicle อ่ะ ไปหารถให้หน่อยสิ Pownin เอาแล้วว่ะ search ละ search ละ mark ไหม mark ไหม
Search for vehicles.
Search for vehicle อ๋อไปหยุดอยู่ตรงไอ้ รถเพนกวินถีบครับ แต่ว่าไม่ mark เหรอ โอเค Search a vehicle Search a vehicle
Let me use my eagle eyes to find it for you. I found the vehicles.
เอ้าอ๋อต้องสำเนียงนี้เหรอ Pownin I need grenade I need grenade Pownin I need grenade น่ะเขาก็รู้หมดนะว่ากูอยู่ตรงเนี้ยน่ะ เข้ามาดิคู่หู Pownin ศัตรูอยู่ตรงเนี้ยแหละ แล้วเขาก็รู้หมดดิว่าอยู่หลังหินน่ะ เออไปล่ามัน สู้เขาคู่หู
<laughs> Looks like I still need to work on this move. Back to training for a few days.
อ้าว น่าจะอยู่ต้นไม้ข้างหน้าที่รถมันไปชนปะ มันไม่แน่ใจเลยอันนี้ เออนี่ไงจริงด้วย
This chicken dinner was all thanks to me, the Ninja Master. Hand over to
เต้นเต้น เองทำอะไรบ้างเนี่ย ไม่เห็นเองทำอะไรเลย เราเอาแชทเสียงมาละไม่ต้องห่วง รอบนี้แหละ Pownin โชว์ให้เขาดูว่านายเนี่ยเหนือกว่านั้น
I need ammo.
I found the...
นี่ไอ found it นี่เก่งมาก โห กู๊ดบอยสุดๆ
Form up.
ฟอร์มอัพมาเออรู้เรื่องไง เป็นไง Pownin คู่หูของผม ผมบอกเลย คนอื่นเขามาแบบโซโล่นะผมมาแบบดูโออ่ะเขาจะชนะเฮ้ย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  Pownin
Enemies? Hey, mark them. I'll be right there.
เร็วๆ Pownin โอ้ย อ่ะ
I need medicine.
อยากได้เอ้ยเอ้ย
Look, the medicine I found.
เฮ้ย ตะกี้เอามาให้ป่ะใช่ไหมเฮ้ยเอ้ยเจ๋งว่ะ
I need medicine.
ไม่เจอแล้ววะ Pownin บอกกูไม่เจอแล้วมันไม่มีอะไรแล้วเพื่อนแห้งว่ะ มานี่มาเอ้ย Pownin
I need to recover fast.
ไป เออปลาดาวกระจายเออเก่งปลาดาวกระจายเออปลาเออเออเออ ตะกี้คือทำ damage ใช่ไหมเก่งมากเพื่อน
Oh, great shot! You must be the best shooter among humans.
เออ เข้าใจแล้วเพื่อนแกแบบ แกนี่มีประโยชน์จริงๆเลย Pownin ในการอวยฉันเนี่ย <laughs> อวยเก่ง อุ้ยหัวสองนัดไม่ตาย ระยะมันไกลด้วยดิ มันก็เลยลดทอน damage โอ้ shit Pownin หลัง แอนแล้ว
You aren't looking so good. Take this and patch yourself up.
Pownin
Cover me!
มา cover กูไปไหนกูโดนยิง <laughs> วิ่งไปไหน cover มีสิ อยู่นิ่งอยู่นิ่งๆอะ อยู่นิ่งๆเรา คานมารวมตัวกันดี กูจะรู้อ่ะ ใคร ไม่
This painting is acting strange.
เงียบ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 อยู่นิ่งๆอย่าลุกนั่งนอนดินอน เราเห็นแล้วนู่นนู่นนู่นวิ่งอยู่ต้นไม้ ลอยลอยปล่อยปล่อยปล่อยมานี่ก่อน โอเค
Watch out!
สวยครับเฮ้ย โหทำไม scope ดูไม่ค่อยไปอันนี้ นู่นนู่นนู่นไอคนสไนวิ่งแล้วครับ
This painting is making strange noises.
เอาเขาก่อนเอาเขาก่อนเราเข้าได้อยู่ เอานิน
Watch out! Enemies ahead!
อย่าบัง Pownin
I'd love to chat, but pew poo me away later.
สวย ต้องไปเอากระสุนจากเขาอะกระสุนเราจะหมดละ อยู่หลังฉันไว้ เหลือ1แล้ว 1-1 Pownin ไม่ดิ 2-1 โอ้โหความได้เปรียบนี้จะหาจากไหนอีก ถามแค่นี้ ฉันถามนายแค่นี้ว่าความได้เปรียบนี้ มันหาจากไหนได้อีก โหต้นไม้ก็ต้นแค่นี้ยังจะมาเบียดกันอีก เราต้องเข้าวง 2-1 เว้ย ไหวไหว เขารู้หมดว่ากูอยู่ตรงเนี้ยเขา
Oh,
รู้หมดแล้ ว
that's better.
The next play zone's close, so we can take our time getting there.
อ้าวนอนอยู่ Pownin สู้เขาเออ เออ เออ อย่างน้อยแทงให้ <laughs> ยิงสักกระเด็นเลย เก่งมาก Pownin มีประโยชน์สักที เห็นไหมว่าคู่หูผมว่ามีประโยชน์
หูตัวฉันอีกคนนึง
ไง ตอนสุดท้ายเขายอมพีชีพเพื่อให้ผมได้กินไก่ สุดยอดจริงๆ เอาเป็นว่าจบลงเพียงเท่านี้แล้วครับสำหรับ <laughs> คู่หู Pownin ของเรา เพนกวินนินจาสุดแข็งแกร่ง